ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมนายหินนะครับกับ Channel หินอินเกมครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาอยู่กันในเกม Hero Glory ครับผม ก็ จับคู่ครับผม เราจะมา เล่นตัวที่น้องๆแนะนำกันเข้ามานะครับ นั่นก็คือ เตียวหุยครับผม ก็ น้องๆนะฮะพิมพ์คอมเมนต์มานะว่าให้ ลองรีวิวนะฮะตัวเตียวหุย สำหรับผมแล้วอ้าว เตียวหุยนี่ รีวิวไม่ได้นะ
Superman Zhang Fei is here.
ครับ เพราะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารีวิวคือต้องทำยังไงบ้างนะฮะ รู้แต่ว่า ถ้าน้องๆบอกมาอย่างนี้ก็จะเล่นให้น้องๆดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ก็สำหรับเตียวหุยนะฮะก็เป็นฮีโร่ ที่ คล้ายๆมี skill stun นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม speed นะครับนี่ครับเพิ่มเกราะป้องกันนะฮะแล้วก็ ทำให้ความเร็วในการโจมตีนะฮะแล้วก็มี skill กระจายครับผม แล้วก็มี ultimate ที่เพิ่ม damage นะฮะ ก็ มาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็เข้าเกมมาฮะหลุดหนึ่งกระเบื้องครับ ไปครับ นำทีมนะฮะ ทีมผมก็จะมีซูมาอี้นะครับมีเสี่ยวเกี้ยวนะฮะ ก็เตียวหุยครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามฮะก็มีเกียงอุยนะฮะ
Wow.
มี
Battle start. Nobody die. Soul save enemy.
มีเกียงอุย มีเล่าปี่นะครับ
Humans.
แล้วก็
Has been Dare to
มี
God.
เอ่อ
Enemy has been slain.
เตียวเลี้ยวนะฮะโอ้กว่าจะนึกชื่อออก พอดีมันเป็น ชื่อจีนฮะก็เลย นึกชื่อนานหน่อยนะฮะ
Stop thinking. Let's fight.
ก็เสี่ยวเกี้ยวเราก็
Super Zhang Fei is here.
เอ้า กดผิดครับผม สตันคีป เฉย ก็เมื่อกี้นี้ว่าจะกด skill
Killing spree!
เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะ
Wow!
ก็บอกเพื่อนหน่อยฮะว่า
Enemy disappeared. Pay attention
ข้าศึกหายตัวไปนะครับ
back.
Who dare to yell me?
ก็เสี่ยวเกี้ยวเหล่านี้ก็ โหดใช้เล่นนะฮะ
Stop thinking. Let's fight.
เขาแฟดหนีไปฮะตอนนี้ซูมาอี้โดนลุมอยู่นะฮะ เราก็ต้องไปช่วยครับผม
Wow! Wow! To the unstoppable!
นั่นแหละครับ
Ruin my country.
ก็ ช่วยกันนะฮะฆ่าไปครับ สตันไปก่อนทีนึงฮะ
Dare to yell me?
ก็ อยากจะไปเพิ่มมานาก่อนนะแต่รู้สึกว่าซูมาอี้เขาจะไม่ถอยมา
Dominating!
<coughs> ก็ต้องขอ กระแอมนิดนึงฮะ
Superman is here.
นี่ฮะ
Tremble, silly human!
Our ally has been.
This. Stop thinking. Let's fight.
Rabbit gather together. Kick their
It's godlike. Dane.
ก็
You have been slain.
ช่วยฆ่าไปได้นะครับ แล้วก็ตายเองด้วยนะฮะ
Wow! Wow!
Your tower is under attack.
มีการลอยป้อมฮะ เกียงอุยนะฮะ ทำแบบนี้มันทำไม่ถูกนะฮะ
Who dare to yell me? Stop thinking. Let's fight. Dane!
You have been slain.
ก็
Shut down.
Tremble!
Killing spree.
ตายหมดเลยครับผม
Double kill.
Wow!
Your tower, tower has been destroyed.
ก็ ป้อมก็แตกไปนะ ก็คือตอนนี้ทีม ยังไม่ได้รวมตัวกันนะ
Your tower is under attack.
ก็จะแยกๆกันไปนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำไงดี
And Zhang Fei is here.
Our tower has been destroyed.
Who dare to young? It's
An enemy has been slain.
never too good to be God.
ก็
Killing spree!
ฆ่าไป
Wow!
Double kill.
สุมาอี้
Wow!
ฆ่าไปสองตัวเลยนะ เราก็วาร์ปครับ วาร์ปไปรีมานาก่อนนะ ก็ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะว่าฮีโร่ตัวนี้นะเตียวหุย ก็ไม่รู้นะว่ามันต้องอัพอะไรก่อนบ้างนะ
Stop thinking.
Though body die, my soul still fighting.
Shut down.
ก็ พยายามอัพตามที่มันบอกนะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆอะ ก็ ซื้อเป็นกระบี่คู่มาอีกชิ้นหนึ่งนะ
Wow! Wow! All enemy towers have been destroyed.
Dare to young.
Shut down.
Silly humans and disdain.
ก็ตายอีกแล้วครับผม
Killing spree.
จังหวะนี้นะโดนเปิดค่ายคน
Double kill.
ขังเราไว้เลยนะฮะ
Superman Zhang Fei is here. Stop
Nobody
die, my soul.
has been killed.
ก็บวกกันยับเลยนะฮะ
Killing spree.
Do the God
Unstoppable. Double kill.
Chief.
Dare to yell me? Never.
Dominating! Triple kill.
ก็ช่วยกันมาได้ครับผม รอดพ้นช่วงที่อันตรายมาได้นะฮะ ก็ กลับไปเติมเลือดนะ ก็จะออกมาเป็น ของแท้งเลยนะครับ ก็ออกมาเป็น เกาะ
Wow! Wow!
ที่สะท้อน damage นะฮะ
Stop thinking. Let's fight. It
Godlike!
never occurred to me. To the
An enemy has been slain.
God.
ก็ตอนนี้ไล่ทุบอย่างเดียวเลยฮะ เสี่ยวเกี้ยวก็เดินล่าเลยฮะ นี่ครับ
Legendary!
ก็
Rabbit gather together.
งานนี้ ต้องตีบ้านแล้วครับ
It
Killing spree!
never occurred to me.
All enemy towers have been destroyed.
Dame!
You have been slain.
ก็ ไม่หนีฮะ ตีบ้านอย่างเดียวครับผม เพื่อนเราหนีได้ให้เขาหนีไปนะครับ
Shut down.
ก็
Dare to yell me?
แทงอย่างเรานะฮะ หน้าที่ก็คือ ออกไปตายครับผม ใช่หรือเปล่า
Stop thinking. Let's fight.
ก็ ตอนนี้ก็เริ่มมี ของนิดนึงแล้วฮะ มีสะดุดเล็กน้อยนะ
Wow! Wow!
เอาละครับ บวกกันแล้วครับ
Though body die, my soul fall.
Dame!
You have been slain.
ก็ ไม่รู้ฮะ
To the
An enemy has been slain.
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ มั่วไปหมดครับ ทีม ตอนนี้ฮะ เสี่ยวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยว อื้อหือ เรียบร้อยครับผม เป็นสุมาอี้นะฮะ
Dominating!
ที่ฆ่าตัวสุดท้ายไปนะครับผม ก็ จบไปนะฮะสำหรับ เกมนี้นะฮะ ด้วยชัยชนะของทีมผมนะฮะ ก็ มาดู ผมนะฮะก็ฆ่าได้ตัวเดียวเองครับผมตายไปห้านะฮะ assist ไปสิบห้าครับผม แล้วก็ ชนะด้วยสกอร์ยี่สิบต่อสิบสองนะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับแมตช์นี้ ก็ เพื่อนๆนะฮะถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็อยากให้ลองเล่นตัวอะไรนะครับก็ลอง คอมเมนต์บอกมานะครับก็ ถ้ามีนะครับก็จะเล่นให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ